สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็ <laughs> เบื่อคนข้างหลังจังเลย เป็น background ที่แย่มาก <laughs> ไม่ช่วยทำงานแล้วยังมาหาเรื่องอีก
ไม่ทำอะไรเลย
โอเค มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ ไม่ต้องสนใจคนข้างๆหรอกน่าเบื่อ <laughs> ก็วันนี้นะคะนุชจะมาแนะนำตัวค่ะ เป็นทางการอีกครั้งนะคะสำหรับเพื่อนๆใหม่นะคะ <laughs> หลายๆคนที่ ก็ยังไม่รู้จักนุชนะคะ ชื่อนุชนะคะ อยู่สวีเดนนะคะ แล้วก็อยู่ที่เนเธอร์แลนด์ด้วยนะคะแล้ว
ครับตอนนี้ผมชื่อตูนะครับอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ ก็เขาให้เป็น background ก็เลยต้องอยู่ข้างหลัง
ให้มาช่วยทำงานค่ะทำมาหากิน
อ่ะต่อต่อต่อ
<laughs> โอเคนะคะ ต่อกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ก็คือ ก็นุชนะคะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะในของนูสกีนะคะในยุโรปนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ติดตามนุชอยู่นะคะ แล้วก็สนใจนะคะอยากจะสั่งซื้อสินค้านะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะของนูสกินนะคะ หรือว่าอยากจะสมัครสมาชิกนะคะ ก็สามารถ inbox ค่ะ สอบถามนุชได้ ไม่ว่านุชหรือว่าคุณตู่หรือว่า
คำถามผมได้เลยนะ
โอเค ถามคนนี้ได้เลยนะคะ นั่งทำหน้าหล่อทำหน้าตองอยู่ได้แหละนะคะ แล้วก็ inbox สอบถามนุชได้เลยนะคะ สมาชิกนะคะก็มีอยู่2แบบนะคะที่นุชจะแนะนำนะคะ สมาชิกแบบแรกก็คือคุณสามารถสมัครนะคะ สมัคร เพื่อสั่งซื้อสินค้าใช้เองได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องทำธุรกิจก็ได้นะคะ เรามีไว้ใช้เองนะคะ หรือว่าเราสามารถ รายละเอียดหลายๆอย่างค่ะ inbox สอบถามดูได้ แล้วก็อีกแบบนึงนะคะ ก็คือสามารถที่จะ <laughs> สมัครแล้วก็ทำธุรกิจได้นั่นเองนะคะ ก่อนที่คุณจะทำธุรกิจนะคะ คุณก็ต้องผ่านการทดลองค่ะใช้สินค้ามานะคะ เพราะว่ามันง่ายต่อการทำธุรกิจด้วยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจค่ะ inbox สอบถามนุชสอบถามคุณตู่
ครับ
นะคะ คุณตู่ก็เก่งมากๆเลยนะคะ จะช่วยแนะนำนะคะ เกี่ยวกับการตลาดทุกๆอย่างเลยนะคะ ก็ เราสองคนยินดีนะคะ ให้บริการใช่ไหมคะ
ยินดีครับให้คำแนะนำแน่นอน
แน่นอนนะ
ตอนนี้พูดจริงๆครับผมคิดเล่นไปนิดนึงนะก็
<laughs>
ใครอยากเปลี่ยนแปลงอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากเปลี่ยนแปลงโอกาสที่ดีขึ้นนะครับแนะนำเลยนะครับโอกาสทางนี้เราสามารถที่ร่วมมือทำงานกันได้ อยู่ในโซนยุโรปเนี่ยยินดีต้อนรับทุกท่านเลย
ค่ะ 53 ประเทศใช่ไหมคะ
ลองฝึก ลองเข้ามาทำดูแล้วก็ ฝึกเรียนรู้กับพวกเรานะครับไม่ยากเกินไปเชื่อว่า
ค่ะ ใช่
ทุกท่านนะครับสามารถทำได้แน่นอน เนาะ
นุชทำได้คุณตู่ทำได้
ใช่ครับผม
ทุกท่านก็ทำได้เหมือนกันนะคะ
ไม่ได้เรียนจบสูงครับแต่ทำได้เนาะเป็นไปได้
ใช่นะคะทุกอย่างนะคะก็ต้องเริ่มต้นค่ะแล้วก็เรียนรู้เปิดใจค่ะเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะอย่าคิดว่ามันยากนะคะจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากอย่างที่
อืม อืม
เราเข้าใจนะคะแต่เพียงแต่ว่าใจเราอะค่ะไม่ยอมเปิดนะคะลองดูค่ะลองดูสักครั้งเหมือนที่ตอนนุชนะคะเริ่มต้นใหม่ๆก็จริงๆก็ไม่ได้ชอบแต่ว่าเราก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะลองค้นหาตัวเอง ลองอะไรใหม่ๆค่ะแล้วเราจะรู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะแล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยหรือว่าพวกเราทั้งสองคนเนี่ยแนะนำเนี่ยมันดีจริงๆนะคะก็ลองดูนะคะเผื่อคนข้างหลังนะคะเอาไว้วันหลังนะคะมีอะไรก็เดี๋ยวนุชจะกับคุณตู่จะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
จริงเหรอไปแล้วเหรอ
ไปแล้วเบื่อ
โอเค
background
โอเคไปก็ไปครับผม
ไปจริงๆค่ะบ๊ายบาย
เจอกัน สวัสดีครับ